กลับมากันต่อนะคะอ่ะช่วงนี้อยู่กับนี่เลยขมิ้นชันตาบีจีนะคะจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะ แล้วก็ขมิ้นชันตาบีจีเป็นขมิ้นไม่ปกตินะคะเป็นขมิ้นผิดปกติ
ทำไมอ่ะ เออ
คือถ้าเป็น
มันดีเกิน
ขมิ้นเจ้าอื่นเนี่ยเขาบดทั้งผงแต่ของเราสกัดเอาเปลือกออกเหลือแต่ขมิ้นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนำไปบดผงมีสารเคอร์คูมินอยด์ลดอาการอักเสบในลำไส้ในกระเพาะอาหารนะคะซื้อเก็บไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านซื้อเก็บไว้เวลาเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศต้องขมิ้นชันตาบีจีค่ะ
เออ อ่า ครับ ครับวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นเลยนะฮะหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋านะคุณผู้ชมซื้อเยอะจ่ายน้อยนะฮะห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน เท่านั้นครับสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
มากันที่ข่าวค่ะ
อ่ะไปดูมีนาบ้างดีกว่านะครับมีนาเองเนี่ยนะฮะก็มีนาลินานะฮะมาแฉครับอ้างถูก พี ดี มิสแกรนด์นครราชสีมาโกงค่าตัวครับอ่าอยู่ดีๆออกมาพูดกันแบบนี้ได้ยังไงนะกลายเป็นประเด็นร้อนในแวดวงของนางงามอีกแล้วครับหลังมีนาครับสาวงามเจ้าของตำแหน่งรองอันดับที่ห้าของมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสามได้ออกมาแฉ พี ดี กลางไลฟ์สดเลยนะฮะโดยช่วงหนึ่งนะฮะก็มีแฟนคลับได้ถามว่ามีนาว่าเธอจะมาอำลาตำแหน่งมิสแกรนด์นครราชสีมาตอนไหนสาวมีนาก็ตอบไปกับว่าไม่รู้เลยเพราะว่าไม่เคยคุยกับ พี ดี ก่อนจะบอกว่าไปร่วมก็ดีเหมือนกันเพื่อจะเจอ พี ดี จะได้บอกว่าให้จ่ายเงินให้ด้วยยังไม่เห็นได้ตังเลยตังก็ได้ไม่ครบ
เออ เออ
มีนายืนยันว่าเรื่องดังกล่าวที่เธอพูดเป็นเรื่องจริงนะฮะเธออ้างว่าจากค่าประกวดเนี่ยหนึ่งแสนเธอได้มาเพียงแค่
เออ
สามหมื่น บาทเท่านั้น
หรือเขาเขารอวันอำลาตำแหน่งหรือเปล่าลูก
เออแถมพาเธอไปถ่ายงานตั้งมากมายบอกกับเธอว่าได้ค่าตัว สามหมื่น บาทแต่เธอกลับไม่ได้สักบาทเลยแถมไปรู้มาจากลูกค้าภายหลังอีกว่าค่าจ้างของเธอคือ หนึ่งแสนยังไม่พอไปขอเงินสปอนเซอร์จากหลายคนมาหลายแสนเลย
ค่ะ ค่ะ
รวมๆกันเป็นล้านบอกว่าจะเอามา support เธอส่งเธอประกวดแต่เธอกลับไม่เคยได้สักกระบาทเดียว
อ้าว
ทั้งนี้นะครับมีนาคาดว่าบอสใหญ่อย่างพี่ณวัฒน์เองเนี่ยนะก็ยังไม่รู้เรื่องนี้เพราะตนไม่เคยบอกแล้วก็ไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
ค่ะ
ยอมรับว่าช่วงแรกๆก็รู้สึกเครียดตอนอยู่ในกองหลายคนก็มามองว่าตนน่ะไม่ดีเพราะอาจจะคิดว่าตนน่ะเป็นคนผิดและสุดท้ายเธอก็ได้ฝากว่าใครเจอก็ฝากทวงด้วยเอาไปถ่ายงานแล้วโกงเงินทุเรศ
เออนะคะ พี่ว่าคุยกันไม่เคลียร์หรือเปล่า เงินส่วนอันนี้ในมุมมุมมุมทั้งสองฝ่ายเป็นกลางที่สุดนะ ไปรับตอนเพราะณวัฒน์เคยบอกไว้แล้วว่าให้ไปรับตอนคืนมงทั้งหมด
อืม
เออ
หรือว่าที่ยังไม่บอกพี่วัดคือรอวันคืนมงก่อนหรือเปล่าไง
อืม ส่วนใหญ่พี่วัดบอกให้ทำสัญญาลักษณะอย่างนี้
อืม
นะคะวันนั้นจำพี่วัดไลฟ์สดได้พี่วัดบอกว่าเวลาทำนางงามเนี่ย สมมุติว่าเงินแสนหนึ่งสมมุตินะคะเงินแสนหนึ่งวันแรกวันแรกจ่ายห้าหมื่นก่อน
อืม
แล้ววันมอบมงกุฎให้อีกอีกคนหนึ่งปีต่อไปเนี่ยจ่ายอีกห้าหมื่นพอเขากันนางงามไม่มาปฏิบัติหน้าที่
อ่า
เออ พี่ว่ามีนา มีนาลองไปเคลียร์ดีๆนะลูกเออ
อืมอืมอืม
นั่นแหละพี่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเออ เพราะพี่วัดเป็นคนพูดเองว่าอย่าไปให้นางงามหมด
อืม
ให้แบ่งเป็นงวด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 
อืม
แล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยก็คือซัดตูมเลยทีเดียวพี่คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น
อืม
PD ไม่โกงแน่นอนนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นการสื่อสารที่เข้าใจผิดกันหรือเปล่าในในมุมของคนทำทำ
ก็ลองต้อง
PD มาก่อนนะคะเพราะว่าสมมุติว่าสมมุติว่าแสนหนึ่งเนี่ยแสนหนึ่งเนี่ยเขาสมมติสมมุตินะคะ
ครับ อืม
ที่เพื่อนพี่เต๋าทำเนี่ยหลายจังหวัดนะคะเขาก็จะให้งวดแรกเนี่ยสามหมื่นก่อน
อืม
วันวันมงวันมงลงหัวสามหมื่น
อืม
วันมาขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆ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 เนี่ย
อืม
อีกอีกประมาณสามหมื่น
อืม
อ่ามันก็เท่าไหร่ละหกหมื่น
อ่า
แล้วก็วันสุดท้ายวันที่ไปมอบมงกุฎให้อีกคนหนึ่งปีต่อไปอีกสี่หมื่นเขาจะทำลักษณะอย่างนี้กันค่ะลูกนะคะ
เออ ครับ
อืม
ก็ไปลองต้องลองดูว่าไปคุยกัน
ใช
ให้มันเค่ลียร์
ไม่น่าจะโกงนะเพราะโคราชจังหวัดใหญ่เพราะเขาซื้อจังหวัดโคราชนี้หลายแสนเด้อ
เออไป อืม
ไม่น่าจะใช่นะ
ครับนะฮะเดี๋ยวต้องต้องรอดู
ไม่น่าจะใช่นะแม่ว่านะ
ต้องรอดูวันวันวันที่อำลาแล้วกันนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับมาดูนะครับของ Miss Supranational หรือว่า Mister Supra ด้วยนะครับกับชุดประจำชาติณหน้าทองของเฟิร์สหวังครับเตรียมใส่เฉิดฉายเวทีระดับเอเชียนั่นเองนะครับสายสะพายประเทศไทยบนเวทีระดับโลกกับ Miss และ Mister Supranational สองพันยี่สิบสาม นะคุณผู้ชม จัดประกวดที่โปแลนด์ครับตัวแทนประเทศไทยเฟิร์สหวังนะฮะก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงของเราก็ล่าสุดได้เข้ารอบสู่ National Costume Show ครับ เป็นการแสดงรอบชุดประจำชาติ โดยมีการจัดประกวดนะฮะในวันที่ สิบสาม นะฮะที่ผ่านมาอ่าก็ทางด้านของตัวแทนประเทศไทยอย่างเฟิร์สหวังเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะเธอนั้นจะเต็มกับชุดประจำชาติ ที่ชื่อว่าชุดณหน้าทองครับอ่าเป็นมนต์ขั้นสุดยอดใช้สู้บนเวทีซูเปอร์ให้สาวสายตาชาวโลกเนี่ยได้ประจักษ์กัน
ค่ะ
ว่าชาติมีของดี แล้วก็ยังมีการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณนานปีมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ออกแบบตัดเย็บนะฮะโดยคนสร้างศิลป์นะฮะโดยอนุชาแพงมาครับห้องเสื้อบ้านสายทองครับโดยพงศกร
อะไรนะ บ้านสายทอง
บ้านสายทอง โดยพงศกรสถิตยาลักษณ์นะครับ นี่ก็เป็นทีมงานบ้านสายทองนั่นเองนะครับ
ค่ะนะคะก็ชุดสวยค่ะ
ณหน้าทอง
ชุดสวยเหมาะกับน้องอยู่แล้วเพราะน้องสูงโปร่งนะคะ
อืม
ก็ให้กำลังใจแล้วกันในฐานะที่น้องเคยอยู่แกรนในสมัยพวกพี่เต๋าทำมันนะคะก็
อืม
ขอให้ประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะแล้วก็ไปดูมาหลากหลายประเทศไม่จะไม่ดูน้องคนเดียวเพราะว่าในเพจบ้านเรามีแต่ภาพน้องคนเดียวไม่มีประเทศอื่นเลย
อืม อืม
แล้วก็นั่งสะกดจิตกันอันนี้ไม่ใช่แนวทางของพี่เต๋าเวลาดูนางงามพี่เต๋าจะต้องดูนางงามครบทุกประเทศที่เข้าประกวดนะคะ
อืม อืม ครับ
มีหลายประเทศที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคะ
อืม
อย่างเวเนซุเอลานะคะบราซิล
อืม อืม
นะคะเอกวาดอร์นะคะ
อืม
ปีนี้คิดว่าแล้วก็ในเอเชียที่เขาบอกว่าเด่นๆเลยก็จะมีอินเดียนะคะอินเดียนะคะแล้วก็เวียดนามก็สวยมากด้วย
ครับ
ก็ต่อสู้กันค่ะนะคะ
ค่ะ
ต่อสู้กันเลย แต่ว่ามันก็มีนางงามหลายคนตรง taste ของเวทีแม่นะคะ มีนางงามหลายคนรูปลักษณ์ตรง
อืม
taste เวทีแม่เลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าประมาณ สี่ห้า คนแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ดูในเพจหลาย ๆ เพจเนี่ยนะคะ ก็มีหลากหลายประเทศลองหนึ่งแกรนลองหนึ่งของเวียดนามที่ไปนั่นก็สวยขึ้นสวยขึ้นแล้วนะคะ
อืม
ก็ก็น่าจับตามอง แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายประเทศโดยเฉพาะนางงามผิวสีนะคะนางงามผิวสีหลายประเทศก็สวยด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
เขาบอกเซาแอปก็สวยนะคะอ่าก็เดี๋ยวติดตามกันต่อไปว่าคืนนี้เนาะคืนนี้แล้วนะคะ
ครับ
ที่จะจะรู้ผลแล้วว่าใครจะไปมิสสุป่านะคะเออนะคะ
อืม
อืม แต่มีสวยเยอะค่ะ เวลาเอานางงามมาเนี่ยมันต้องเอาหลายหลากหลายประเทศมาลงนะคะ น้องๆที่เป็นคนเชียร์หรือว่าน้องๆที่ดูนางงาม เพราะว่ามันต้องดูและเปรียบเทียบกันเยอะๆนะคะ
อืม
แล้วมีนางงามจากยุโรปเนี่ยนะคะ หลายประเทศที่สวยด้วยนะคะ
ครับ
นางงามจากเช็กที่เป็นเพื่อนกับหวังก็สวยนะคะ
อืม
หรือว่านางงามจากบราซิลนี่เขาก็สวยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนางงามลักษณะนี้นะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นเซาท์แอฟนะคะ ปีนี้เนี่ย ในมุมของพี่นะอาจจะเป็นทางลาตินอเมริกาค่ะอืม
อ่าเรารอรุ้นกันให้กับแต่ยังไงก็ให้กำลังใจกับเฟิร์สหวังของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะนะคะอืม
อืมอ่าเดี๋ยวพักเบรกก่อนก่อนครับ
ค่ะนะคะ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะขมิ้นชันตาบีจีนะคะขมิ้นชันที่จะลดอาการจุกเสียดแน่นเฟ้อนะคะ อาหารเป็นพิษทานขมิ้นชันตาบีจีวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
โปรเลยนะครับวันนี้นะฮะหนึ่งกระปุกนะฮะราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับแต่วันนี้มีโปรสบายกระเป๋าซื้อเยอะแต่จ่ายน้อยครับซื้อห้ากระปุกเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นจ้ะสนใจโทรได้เลยครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่แลสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับ
อ่าพักสักครู่ค่ะชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ